ถ้ารถถังอยากเจอกับผม ผมคิดว่าระดับเทนชิน ก็คงต้องต่อให้เขาสู้กับผม คนละยกแบบสามรุมหนึ่ง ขอบคุณที่ท้าทายมา นี่คือคำพูดสุดโอหังจากปากของเทนชิน นาสึกาวะ นักชกคิกบ็อกซิ่งซุปเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่น ที่ออกมาโต้ตอบรถถังจิตรเมืองนนท์ ยอดนักชกดีกรีแชมป์โลก muaythai ของ ONE Championship เจ้าหมอนี่เป็นใคร ทำไมถึงห้าวขนาดนี้ มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า มีเรื่องราวประวัติของเทนชิน นาสึกาวะ มาฝากทุกคน ก่อนรับชมคลิป เจ็ดแปดเก้า Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ muaythai ที่ครบเครื่องมากที่สุดจากเรา เทนชิน นาสึกาวะ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี ประสบความสำเร็จอย่างมากกับอาชีพนักต่อสู้ เขาเกิดที่เมืองชิบะ ประเทศญี่ปุ่น เริ่มถูกฝึกให้เรียนวิชาการต่อสู้ครั้งแรกตอนอายุ ห้า ขวบ โดยคุณพ่อเป็นผู้ที่สอนวิชาเคียวคุชินคาราเต้ ซึ่งเป็นคาราเต้ที่ออกอาวุธเต็มรูปแบบให้แก่เทนชิน ส่วนคุณแม่ทำอาชีพเป็นพนักงานต้อนรับในยิมดังกล่าวเทนชินเติบโตมาท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เขาเป็นยอดนักคาราเต้ เพราะเขาถูกเคี่ยวกรำมาตั้งแต่เด็ก และตัวเขาเองก็ตอบสนองกับสิ่งที่โค้ชทุกคนสอนเป็นอย่างดี ไม่นานนักเทนชินก็เริ่มฉายแววให้เห็นว่าเขาพิเศษกว่าเด็กทุกคนในรุ่นเดียวกัน ด้วยการคว้าแชมป์ระดับประเทศในรุ่นเยาวชนตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบ โดยเทนชินเดินหน้าไล่เตะคู่ชกเป็นว่าเล่น และพออายุ สิบสาม ปี เขาเบนเข็มเปลี่ยนจากคาราเต้มาเอาดีทางคิกบ็อกซิ่งแทน เพียงแค่ สอง ปี เทนชินก็กลายเป็นเด็กนรกที่ผู้ใหญ่ต้องหวาดผวา มีสไตล์การชกที่ไม่เหมือนใคร เขาคิดค้นยุทธวิธี โจมตีคู่ต่อสู้ในแบบของตัวเอง โดยการนำเอาวิธีการเตะแบบคาราเต้ที่มีทั้งการหมุนตัวเตะ กระโดดโยนเข่า การลอยตัวเตะคู่แข่ง มาผสมผสานและพัฒนาจนเป็นแนวทางของเทนชินแถมการเคลื่อนที่ footwork ของเขาก็รวดเร็วมาก จนยากที่จะรับมือ ผลงานของเทนชินตอนเป็นคาราเต้และนักคิกบ็อกซิ่งมือสมัครเล่น มีสถิติชนะคู่แข่งเป็นร้อยไฟต์และเพียงอายุแค่ สิบห้า ปี เขาก็ turn pro เป็นนักคิกบ็อกซิ่งอาชีพอายุน้อย ที่น่าจับตามองอย่างมากเทนชินเซ็นสัญญาเข้าสังกัดไรซิน หนึ่งในองค์กรการต่อสู้ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ใช้เวลาแค่ปีเดียวก็คว้าแชมป์ไลซินรุ่นแบนตัมเวทมาครองได้ และป้องกันตำแหน่งได้ยาวนานถึง สี่ ปี หลังจากนั้นก็เดินหน้ากวาดเข็มขัดมาอีกนับไม่ถ้วน เทนชินเป็นนักคิกบ็อกซิ่งที่ประวัติสวยหรู ไม่เคยแพ้ใครบนสังเวียนคิกบ็อกซิ่ง แถมส่วนใหญ่มักจบลงด้วยการที่เทนชินชนะน็อกใส่คู่ต่อสู้ เรียกได้ว่าเขาสามารถเลือกได้เลยว่าจะชนะน็อกคู่ต่อสู้ตอนไหน และจะชนะด้วยท่าอะไร ยูซากุ นากามูระ หนึ่งในนักคิกบ็อกซิ่งที่เก่งที่สุดของญี่ปุ่นณเวลานั้น ก็โดนเทนชินไล่อัดจนหมดสภาพ ต้องยอมแพ้ไปในยกที่สอง รวมถึงนัก muaythai ค่าตัวเรือนแสน อย่างเสือคิมสิทธิ์สอท่อแต๋ว ก็แพ้เทนชินถึงสองหน อำนาจรื่นเริง อดีตแชมป์โลก ไอ บี เอฟ และอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นของทีมชาติไทย ก็เคยโดนเทนชินต่อยร่วง เช่นเดียวกับวันฉลองสจโต้งปาจีน ก็โดนเทนชินอัดน็อกตั้งแต่ยกแรก จนในปี สองพันสิบแปด ในที่สุดไลซินก็ตัดสินใจดึงรถถังจิตเมืองนนท์นักมวยจอมบ้าดีเดือดมาเป็นคู่ต่อกรด้วย แต่ทว่าในไฟท์นั้น เทนชินกลับเจอกับสิ่งที่คาดไม่ถึง เพราะรถถังไม่สะทกสะท้านกับอาวุธของเทนชิน แถมยังเป็นฝ่ายเดินหน้าไล่ถล่มหมัดใส่ซูเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่นจนเสียอาการ แต่ครบยกกรรมการกลับชูให้เทนชินเป็นผู้ชนะซึ่งไฟนั้นหลังประกาศผลคะแนน เทนชินถึงกับร้องไห้หลั่งน้ำตา และพูดประกาศออกไหมว่าเขาไม่สมควรเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ กระแสหลังจบเกมคู่นี้ส่งผลให้เทนชินถูกวิจารณ์อย่างมาก เพราะถ้ามองด้วยสายตา ยังไงรถถังก็น่าจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะมากกว่าไลซินต้นสังกัดของเทนชิน จึงแก้เกมด้วยการทุ่มเงินเกือบ สามร้อย ล้านบาท ดึงตัวฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์แชมป์มวยโลกชื่อดัง มาต่อสู้กันในกติกามวยสากลในอีก สี่ เดือนต่อมา ไฟท์นั้นทำให้ชื่อของเทนชินดังไปทั่วโลก เพราะเขากลายเป็นคู่ชกของฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์แม้เทนชินจะแพ้น็อกให้กับฟลอยด์หลังยืนอยู่บนเวทีได้แค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด วินาทีเท่านั้น แต่เขาก็สามารถเรียกกระแสความนิยมกลับคืนมาได้ หลังจากนั้นเทนชินเดินหน้าเก็บชัยชนะในเส้นทางคิกบ็อกซิ่งมาได้ตลอด และยังรักษาสถิติไม่แพ้ไว้ได้ โดยหนึ่งในคู่ต่อกรชาวไทยที่ถูกเทนชินเก็บชัยชนะได้ก็คือ กุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ที่พลาดท่าแพ้คะแนนไปแบบขาดลอย เทนชิน นาสึกาวะมีแผนจะเลิกต่อยคิกบ็อกซิ่งแล้วหันไป turn pro เป็นนักมวยสากลอาชีพในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก่อนจะทิ้งทวนอำลาสังเวียน เทนชินก็เตรียมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการหาคู่ชกแบบสามรุมหนึ่งโดยเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้สามคนขึ้นเวทีมาเจอกับเขาที่ละยก ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่รถถังจิตเมืองนนท์คู่ปรับเก่าที่ยังคาใจมีโปรแกรมว่างพอดี นักชกชาวไทยจึงส่งคำท้าไปยังเทนชินว่าต้องการสู้ไม่ว่าจะสามยกหรือห้ายกก็พร้อมหมด แต่แทนที่เทนชินจะตอบรับด้วยไมตรีเขากลับตอบกลับว่าถ้าต้องการจะสู้กับเขาก็ให้มาสู้แบบสามรุมหนึ่งเพราะเขาไม่อยากเจอแบบหนึ่งต่อหนึ่งงานนี้ทำเอาพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยอีกหนึ่งนักมวยไทยถึงกับเดือดและเสนอตัวอยากเจอกับเทนชินในแบบกติกา muaythai ที่ไหนก็ได้ในโลกยกเว้นที่ญี่ปุ่น โดยล่าสุดไลซินต้นสังกัดของเทนชิน ได้มีการประกบนักมวย สอง ใน สาม รายออกมาเป็นที่เรียบร้อย ที่จะเจอกับเทนชิน ซึ่งไม่ใช่รถถังและพระจันทร์ฉาย แต่เป็น สอง นักมวยชาวญี่ปุ่น ส่วนอีกรายนั้นที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผย จะเป็นนัก muaythai หรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไป ในแมตช์สามรุมหนึ่งของเทนชิน และหากมีความเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติม มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ก็ไม่พลาดที่จะนำมาฝากทุกคนอย่างแน่นอน และนี่ก็คือ เจ็ดแปดเก้า Story เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรา มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า